นาล่วงนาล่วงนาล่วงอยู่ในกุดไม้นั้น หนุ่ยเองหนุ่ยเองแม่บอกให้หนุ่ยยันเอาสังฆทานมาให้นะล่วง เออนะล่วงเร็ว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 มาเดี๋ยวหนุ่ยไปรอที่ศาลานะ นะล่วงก้าพอดีว่าแม่นั้นบ่อยหนุ่ยยันเอาสังฆทานมาถวายนะล่วงแม่ให้ตั้งมาเรียกตั้งแต่เมื่อคืนว่านเดี๋ยวนะล่วงงั้นรับมาเกณฑ์ตั้งกระทานกับหนุ่ยตีนะ นี่นะล่วงเดี๋ยว เดี๋ยวตั้งให้เรียบร้อยนะล่วงนะล่วงมีซองไม้หนุ่ยมีมีซองเลยอย่านะล่วงง่าซองให้หนุ่ยกัน เด้สร้างกระตานกล้องหนุ่ยนี่นะล่วงหนุ่ยอุตส่าห์จัดอย่างดีแต่เช้าเลยนะมีถังแฟบมีถังแฟบตักปลามีอะไรน้ำยาต่างไล่เห็นไหมนะล่วงนมก็มีไหนนะล่วงรับนะก็ซ่องข้าวกันนะ เออ โยมอีจะไหว้ห้าบาทในล่วงมีซองข้าวมาเดี๋ยวนะ อีเขียนจือลาวเลยแม่ให้เขียนจือมา โอ้ หาชิบชื่อ แม่อีตาไหว้อ่ะเดี๋ยวน่ะล่วงไปใส่ซองเองกับเรากันน่ะล่วงห้าซองไปเจอแล้วเว้ยน่ะล่วงเหมือนลักกันเจียมซองให้หนุ่ยกันละอืมอาบาท อ่ะน่ะล่วงส่งบุญให้กับครู่บ้าอาจารย์ด้วยเนอวันนี้ยันเป็นวันปลาเลยเออ น่ะล่วงเอาตรงๆเลยนะพอดีว่าเมื่อวานมันลอยกระทงเมียนให้ตั้งมาเลี้ยวเล่แต่หนุ่ยอันนี้ออกจากบันไดประตูบานหน้าต่างนั้นเนี่ยกระโดดตุ๊บนะแล้วก็ไปเล่นเป้ากบเล่นป้าโปงเงินมันก็ไม่รู้ไปไหนเม็ดเนอะก็เลยเลืออยู่ตาวนี้นี่แต่อย่างนี้นี่ดิโอหนุ่ยเอาสังฆทานมาไหว้หน่าล่วงหน่าล่วงก็บอกแม่กันตาวันหนุ่ยอันเอาของมาไหว้เลวน่ะล่วงป่วยดีเนอเพื่อรักษาชีวิตน้อยๆของหนุ่ยไม่งั้นนะแม่อีเกวียงกาวอีมาใจหนุ่ยแน่ๆเลยล่วงอย่าลืมนะอันนั้นล่วงไม่ช่วยชีวิตหนุ่ยอันมีว่าแม่อีเกวียงอีโตกัวมาโดนว่าหนุ่ยนั่นแน่เลยน่ะล่วงต้องเมตตาหนุ่ยกันนะ เอาล่วงให้พรก่อนเลย กาดูกูบาอาจารย์พอดีตังเม็ดเนื้อเต่านี้นะตามเจตกิจเตอร์ถ้าหน่วยงั้น ได้ห้วยรวยเปือ ตั้งกระทานก็ยัยตามนู่ สาธุ